เกษตรกรชาวนาในตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวเพื่อเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังที่ปลูกไว้หลังข้าวเริ่มออกรวงใกล้เก็บเกี่ยวผลผลิตอีกทั้งช่วงนี้นะคะศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ประกาศเตือนฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันซึ่งจะเริ่มมีผลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ทำให้เกษตรกรพอฟังข่าวแล้วก็เราต้องเร่งเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังนี้แล้วแหละที่เขาได้ปลูกไว้ก่อนหน้านี้เพื่อไม่ให้ข้าวมันมีความชื้นเพราะว่าถ้าเอาไปขายเนี่ยราคาข้าวมันก็จะถูกกดราคาจากพ่อค้าหรือว่าที่ฉางข้าวและราคาข้าวนาปรังตอนนี้กิโลกรัมละประมาณ 6-7 บาทเองนะ
โอ้โห คือบะหมี่ซองหนึ่งอ่ะ10 บาท10 บาทนะ
ซอง ใช่ ตอนนี้ซองที่จัมโบ้ที่กินอิ่มก็คือ10 บาท
10 บาท
แต่นี่ข้าว1 กิโลกรัมนะ
10 บาทนี่คือ basic นะน้องทอปัด เพราะว่าใครที่อยากได้รสชาติที่ใหม่ๆ
ค่ะ
หรือซองที่มันใหญ่กว่านั้นน่ะ มันก็ต้องบวกราคาไป
ค่ะ เนี่ย
บางแบรนด์40 บาทนะห่อหนึ่ง อันนี้เอาดูแบบถูกสุดอะ
เอาพื้นฐาน 10 บาท
10 บาทนี่ข้าวกิโลกรัมละ6 บาท
ข้าว 1 กิโลกรัมเนี่ยกว่ามันจะหมด1กิโลกรัมในครอบครัวเนี่ยมันก็หลายวันนะเพราะเราตักอย่าลืมว่ามันไม่ใช่1กิโลกรัมแล้วกินมื้อเดียว
6-7 บาทเองเหรอ โอ้มันถูกมากนะ ตอนนี้มันถูกมาก
แต่บะหมี่ห่อหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่กินมื้อเดียวด้วยมันกินต่อคนหนึ่งแต่ถ้าในครอบครัวมี
1 คน
3-4 คนมันก็ต้อง 3-4 ซองเป็นอย่างน้อย ทีนี้เนี่ย เกษตรกรชาวนาที่บ้านโกธาตำบลศิลาเขาบอกว่าผลผลิตปีนี้เนี่ยดูจากภาพเนี่ยมันก็พอได้แหละอย่างที่คุณผู้ชมเห็นข้าวเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไรนะตอนนี้
ค่ะ
แต่ราคาข้าวตกต่ำปีนี้เนี่ยข้าวเปลือกกิโลกรัมละ6 บาทปีที่แล้วเปิดตลาดมานะยังประมาณ8 บาทสาเหตุที่ราคาตกต่ำขนาดนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วมันคุ้มไหม ต้นทุนมันก็สูงขึ้น พ่อค้าคนกลางก็มากดราคา ต้นทุนค่าขนส่งอีกค่าโรงสีอีกดูแล้วมันไม่คุ้มเลยถ้าเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเนี่ยเขาบอกเปรียบเลยข้าว1กิโลกรัม6 บาทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองละ7 บาทเมื่อกี้ที่พูดซอง10 บาทเนี่ยเพราะว่าเอาที่กินอิ่มเนี่ย
ซองจัมโบ้ใช่ไหม
เพราะซอง 7 บาทมันก็กินไม่อิ่มนะตอนนี้เนี่ย
ส่วนซองน้อยอ่ะ
มันข้าวมันถูกกว่าเป็นไปได้ยังไงเขาก็เลยบอกวอนรัฐบาลช่วยค่าเก็บเกี่ยวก็ยังดีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพันธุ์ข้าวปีนี้เนี่ยแพงกว่าปีที่ผ่านมาปีก่อนเนี่ย 500-600 บาทต่อพันธุ์ข้าว25 กิโลกรัมแต่ปีนี้มันพุ่งขึ้นไป900 บาท สูงขึ้นมันสูงขึ้นเยอะนะจาก600เป็น900เนี่ยเพิ่มขึ้นมา1ใน3ประมาณ 30% นะ ในปีหนึ่งก็สูงขึ้นเขาบอกว่าอยากให้ปรับราคาลงอีกหน่อยไอ้พันธุ์ข้าวที่จะเอามาปลูกเนี่ยแล้วก็ดันราคาข้าวขึ้นอีกยืนพื้นเนี่ยอย่างน้อยๆขอ10 บาทได้ไหมเพราะต้นทุนทุกอย่างมันแพงหมดเลยคือมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของ น้ำมันไม่ใช่แค่เรื่องของ ปุ๋ย
มันมีอ้อ
ที่เอาไปใช้คือไม่ได้บอกว่าปุ๋ยเคมีนะแบบปุ๋ยพวกมูลสัตว์อ่ะมันก็คือต้นทุนทั้งนั้นทีนี้มันไม่ได้หยุดแค่ตรงนั้นไงเวลาพ่อค้าคนกลางมาหรือเราจะเอาข้าวไปส่งมันก็ยังมีในเรื่องของค่าขนส่งอีกมันก็ต้นทุนมันสูงจริงๆนะก็เลยวอนรัฐบาลว่า6
อืม
บาท 7 บาทน้อยไปอยากให้ยืนพื้นสัก10
เออ
บาทก็ยังดีเริ่มต้น
หนักใจ